ต่อไปมาดูปฏิบัติการไล่ล่ารถกระบะคันนี้ค่ะที่คาดว่าขนยาเสพติดมาจากชายแดนจะเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางที่ชั้นในนะคะแต่ว่าเจอเจ้าหน้าที่ไล่สกัดจับคนร้ายไหวตัวแต่หลบหนีแล้วเห็นท่าไม่ดีทิ้งรถเอาไว้นะคะพอไปเปิดด้านท้ายยาที่เจอค่ะ
ครับ
8,600,000 เม็ดคุณผู้ชมล็อตใหญ่จริงๆนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพนี่อยู่ท้ายรถกระบะคันนี้แหละเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนเลยนะคะระดมกำลังกันตรวจสอบรถกระบะต้องสงสัยที่ถูกขับมาทิ้งเอาไว้ริมทางหลวงสายหล่มสักสระบุรีในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะแต่ว่าคนขับกับเพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยหนีไปได้เจ้าหน้าที่พบว่ารถคันนี้ทะเบียนรถเนี่ยเป็นหมวดจังหวัดเลยค่ะคอกด้านท้ายกระบะคลุมผ้าใบไว้แล้วนี่เห็นไหมคะกระสอบใหญ่ๆเนี่ย43
โอ้โฮ
กระสอบปรากฏว่ายาบ้าทั้งนั้นเลยนี่ที่เห็นนี่คือยาบ้านะถ้าหลุดออกมาเนี่ยจะไปได้เยอะขนาดไหนเพราะมันมีปริมาณมากถึง8,600,000 เม็ดเจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังต่อเป็น2ทีมนะคะพร้อมกับสุนัขตำรวจอีก2ตัว
ครับ
ค้นหาในป่าทึบเลยค่ะเพื่อจะจับคนร้ายปรากฏว่าไปเจอรองเท้าฟองน้ำสีน้ำเงินก่อน1ข้างนี่เดี๋ยวให้ดูนะนี่
ครับ อ๋อนี่
เจอหลักฐานนะคะแล้วห่างไปไม่มากค่ะเจอปืนพกสั้น1กระบอกนี่นะคะพร้อมกับแมกกาซีนบรรจุลูกกระสุน7นัดโทรศัพท์มือถืออีก1เครื่องเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าได้เบาะแสขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยจะลำเลียงมายังพื้นที่ภาคกลางเลยติดตามคนร้ายมาก่อนจะสกัดไว้แต่ปรากฏว่าคนร้ายไหวตัวซะก่อนนะคะก็เลยทิ้งรถหนีเข้าป่าไปค่ะ
นี่
จริง เราไล่ตั้งแต่ โซนแถวเพชรบูรณ์ครับ รถรังผึ้งเนี่ยเราก็ไล่มา
แล้วก็คนร้ายก็มาจอดรถหลบหนี
ใช่ครับ
รวมแล้วเบื้องต้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่กระสอบ
ประมาณ43กระสอบครับเป็นยาบ้า43กระสอบคาดว่านะครับยังไม่ได้ตรวจสอบละเอียด
แล้วจากนี้ไปต้องยังไงต่อ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพยายามควานหาตัวครับตัวคนร้ายถ้าหลบหนีไม่ได้ในป่าโซนนี้ก็คิดว่าน่าจะหนีไปได้ไม่ไกลครับ
ครับ
ให้มันรู้กันไปนะเจ้าหน้าที่นำกำลังมาสุนัขตำรวจดีเห็นไหมน้องมาดมกลิ่นเลยนะคะแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยความผืนป่าเนี่ยเราให้ดูภาพมุมสูงมันรกทึบขนาดนี้จะเจอไหม
นั่นน่ะสิ
ปรากฏว่าไม่เหนือกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะได้ตัวมาแล้ว1คนนะคนร้ายนี่
ครับโอ้ นั่งหงอยเลย
ปรากฏว่าก็หนีไปอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนะคะชื่อว่านายธีรทัศน์สังคทีปอายุ47ปีนะคะสารภาพว่านั่งรถขนยามาเนี่ยได้ค่าจ้าง 50,000 บาทส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันอีกคนที่เป็นคนขับยังอยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ
ครับ